ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AoG Arena of Glory วันนี้อยู่กับ Hero Spotlight ของฮีโร่ใหม่อย่าง Popo Rider Popo Rider คู่หูสุดป่วน พวกเราน่ะเจ๋งที่สุดแล้ว Popo Rider ตัวละครตำแหน่ง fighter ที่มีจุดเด่นด้านการเข้าถึงศัตรู และสร้างจังหวะที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม และยังมีสกิลสำหรับฟื้นคืนชีพอีกด้วย สกิล Get Out Chill กลิ้งไปในทิศทางที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพและลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู เป็นเวลา สอง วินาที และเมื่อชนกับฮีโร่ฝ่ายศัตรูจะสร้างความเสียหายกายภาพ และทำให้ศัตรูติดสถานะลอยขึ้น เป็นเวลา ศูนย์จุดแปด วินาที สกิล Practical Joke ยก unit ที่อยู่ใกล้ๆตัว แล้วโยนไปในพื้นที่ที่กำหนด สร้างความเสียหายกายภาพ และลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู เป็นเวลา สอง วินาที หากศัตรูที่โยนเป็นฮีโร่จะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติม สกิล The Devil Duo ภายใน ห้า วินาที ถ้า Popo Rider โจมตีปกติ สาม ครั้งใส่เป้าหมายเดิม จะสร้างความเสียหายเวทและฟื้นฟูพลังชีวิต Ultimate Skill Best Friend Ever เมื่อโปโปตาย ไรเดอร์จะเข้าสู่สถานะต่อสู้แทน และถ้าหากเมื่อผ่านไป สิบสอง วินาที ถ้าไรเดอร์ไม่ตายจะสามารถกดสกิลอีกครั้งเพื่อกลับไปสู้ร่วมกับโปโป โปโปไรเดอร์เป็นตัวละครที่มีจุดเด่นด้านการสร้างจังหวะที่ดีให้กับเพื่อนร่วมทีม และยังมีสกิลที่สามารถลดและหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูได้อย่างสกิล Get Out Chill และ Practical Joke และมีสกิลที่สามารถฟื้นพลังชีวิตแถมเสริมการโจมตีปกติอย่างสกิล The Devil Duo และสกิลไฮไลท์อย่างสกิล Ultimate Best Friend Ever ที่ช่วยทำให้โปโปไรเดอร์สามารถอยู่ในการต่อสู้ได้นานยิ่งขึ้น นอกจากนี้สามารถเป็นเจ้าของโปโปไรเดอร์พร้อมสกิลสุดเท่ได้แล้ววันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hero Spotlight ของโปโปไรเดอร์และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจ GAMAX Plus AoG Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Arena of Glory MOBA ฉบับคนจริง